ครับตอนนี้ผมสตรีมอยู่นะ ใครจะมาดูก็มาดูผมได้นะ ตอนนี้
ใครจะมาดูก็มาดู
สตรีมสดอยู่นะครับ
ได้เลยนะคะทุกคนเพราะว่าพี่เนี่ยเป็นคนบุก
ตอนนี้เรากำลังสตรีมสดกันอยู่นะ
ก็เสร็จแล้วไงแล้วก็คือมีคนเนี่ย โอ้โห พี่ซีมันมายิงผม
นี่นะ
ไอตัวเนี้ย ทำให้หนูตาย
แตกหนึ่งนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เหลือสองตัวนะครับ
กดไลค์ให้เลย อะไรวะ อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอคนเจอคน
พี่ซีพี่ซีคนจำไม่ได้คนพี่ซีคนจำไม่ได้
มันจะยิงผมมันจะยิงผม
อย่าให้มันยิงพี่ซีนะ พี่ซีนะพี่ซี โอ้ยพี่ซี เอาเลยเอาเลย เออหัวแตกหัวแตกเป็นยังสิเออขำขำขำหน่อยเออขำหน่อย
หัวแตกครับ โอเคนะท่านผู้ชม ถ้าเกิดใครจะมาเล่นกับผม ผมจะสตรีมใน YouTube นะ ก็มาเล่นกันได้นะครับ ตอนนี้ก็สตรีมอยู่นะ ก็
พี่ซีปรับปุ่มให้หน่อย ปรับปุ่มให้หน่อย
สวัสดีคุณดูนะ
พี่ซีปรับปุ่มให้หน่อย ปรับปุ่มให้มันเยอะๆหน่อย